กุลลิตบองลามวอลเกอร์นะครับอยากได้แบ็คขวาประเดิมให้คนแรกสวยๆงามๆฮอลแลนด์ไป โปแลนด์เหรอ โอ้จาน อาร์ บี ก็ไม่ได้เนาะเก้าสี่ถึงเก้าเก้า untrade นะครับผมถึงของผมจะแย่แต่ผมไม่เคยแช่งคนดู แต่ผมรู้ว่าคนดูมีแช่งผมบ้างอยู่แต่ก็ไม่เป็นไรเข้าใจได้นะครับ อิตาลี ซี เอ็ม ทีมชาติอิตาลี เก้าสิบแปดบาเลล่านะเว้ยเก้าหกถึงเก้าเก้า ยูโรมาดูของคนดูบ้าง ลุ้นขอบเหรอไม่ลุ้น โอ้โห <laughs> เอาจริงๆ โอ วี อาร์ เก้าสิบหก ในกิจกรรมนี้มันมันดันกลายเป็นแบบกระหลงโป้งไปแล้วอะเก้าสิบเจ็ดถึงเก้าสิบเก้า Ultimate อันนี้คือเปิดให้คิดถึงทองทองยังไม่เห็นอะไรทั้งสิ้น เฮ้ยเป็นถ้วย โอ้คิดถึงไหมล่ะมึง <laughs> ยี่สิบสามล้านยี่สิบล้านเลยนะถือว่าลุ้นกุลิตไปลุ้น กุลิต มาครับผม ฮอลแลนด์ แล้วใครจะรับผิดชอบปุ่มเขียวที่มีคำว่าแลกเปลี่ยนตรงนั้นน่ะอย่ากดเด็ดขาดอย่า อย่ากดเชื่อผม อย่า โอ้ ไม่ฟังกันเลยอ่ะเนี่ย ไม่เห็นจะฟังกันสักนิดเลยอ่ะ แล้วเนี่ยก็เออเป็นอย่างนี้ไง อาร์ เอ็ม ตัวเดิมไง ก็ตัวเดิมเลยไงเนี่ยโอ้โห อันนี้ไงนะ <laughs> คิดหรอ เก้าสิบหกถึงเก้าสิบเก้า untrade ยูโร ธงชาติ เอาอันไอไอตัวนั้นมันเอาไปแลกอันนี้ได้ <laughs> เอาเออเอาได้หมดได้หมดมาครับเก้าสิบสี่ถึงเก้าสิบแปด สองใบครับ จอร์เจียมา <laughs> ไอ้เหี้ยเพื่อนเพื่อนร่วมทีมชาตินี่สัตว์อัศวินสีส้มเออซูมเข้าไป ฮอลแลนด์ไป เยมันว่ะ ลาม กุลิตฟิลิปลาม เชิดฉายมา คามอนหนึ่งแสงผ่านไป หนึ่งแสนครึ่ง ลุ้นธงกันครับ สวิตเซอร์แลนด์ ซี ดี เอ็ม ด้วยโอ้ สักกะเลีย เก้าสี่ถึงเก้าเก้าครับ สวย เดี๋ยวเราดูธงอะไรวะน่ะ กูมองไม่เห็นเลย ธงอย่างวะ เออ ซาบิเซอร์ออสเตรียไอ้ ออสเตรียออสเตรียสองคน limit exchange สังเวยด้วยวัยรุ่นจอร์เจีย ธงฮอลแลนด์มาก่อน ฮอลแลนด์มาก่อน นี่ไง ซี เอ็ม เก้าสิบเอ็ดถึงเก้าสิบเก้า ข้อเสนอ limited ยูโรเฮ้ยวอว่ะ เฮ้ย ซี เอ็ม ไปโอ้ แต่ก็ดีอยู่ปะ โอ้ แลกเปลี่ยนแบบจำกัดมาแล้วฮะ come on ลุ้นธง ฝรั่งเศส ซี บี อาร์ บี ฝรั่งเศสใครวะ เก้าหกกุนเด้โอ้ทำไมหน้าจิ้มลิ้มแทบหนุ่มขอให้กุลิตครับอยากเห็นกุลิตมากเลยอะเก้าหกถึงเก้าเก้าแพ็กกุลิตขอเรียกว่าแพ็กกุลิตเลยสองแสง แพงเสมอ ฮอลแลนด์ สเปน เอส ที อาร์ ดับเบิลยู กูไม่ลุ้นแล้วได้ไหมเนี่ย กูพูดอะไรแม่งไม่เคยเป็นไปตามคำพูดกูเลยเก้าสี่ถึงเก้าสิบแปด ดาวดังยูโรคูณสอง สวย เฮ้ยเพิ่งโหลดมาใหม่เลยนี่ว่า ธงชาติ ฮังการี ซี เอ็ม จี เค ตัวเดียวกันครับ ตัวเดียวกันกันตัวนี้เคยเปิดได้แล้วเออไอ้ debuff อะไรเนี่ยจากที่เรานั่งแลกเปลี่ยนกันมาเป็นเวลายาวนานแพ็คนี้ เรากำลังจะได้เห็นสุดยอดกองกลางที่เก่งที่สุดในเกม FC Mobile รุดกุลิตครับผม ฮอลแลนด์ จี เค ไป แม่งเอ้ยโรบอทก้าแรกโรบอทก้าโอ้ไอ้ซัชก็มา <laughs> ไม่เสียเวลาเก้าสิบสี่ถึงเก้าสิบเก้าเลยดอกนี้ มาแล้วครับ แล้วแพ็คเมื่อกี้กูพูดอารัมพโลดตั้งนาน เดนมาร์กอีกแล้วว่ะโอ้ อีริกเซน ขอให้วอล์กครับ เช็ดเคอะไรวะเนี่ย แคปหน้าจอให้สูตรแคปหน้าจอว่ะ ไอ้เชี่ยวอล์กมาจริงขายได้เนี่ย เอ้ยลูกากูตัวใหญ่ไปตัวใหญ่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  ลูกคูก็จะบอกว่าไม่ว่าจะ โอ วี อาร์ เท่าไหร่ตัวกูก็เท่าเดิม เก้าสิบสี่ถึงเก้าสิบแปด อื้อแบบ slow motion ฝรั่งเศส แอล ดับเบิลยู please เอส ที ฝรั่งเศส ใครวะ คิดมันเหรอ เก้าสิบแปดเหรอ เก้าสิบหก โอลิเวียชิรูนะครับผม เก้าสิบสี่ถึงเก้าสิบเก้า ครับ ลุยครับ มาแล้วครับ ฮอลแลนด์ไป จอร์เจีย <laughs> กูรู้เลย อะไร อย่างอย่างน้อยก็ได้อะไร เฮ้ยเฮ้ยอย่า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  no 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 please อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง มี ultimate อยากได้ ultimate ก็ก็ไม่ได้จะแลกไอ้นี่ไงก็ก็ไม่ได้จะแลกยูโรจะแลก ultimate เอาลุยเลยครับแสงครึ่ง แสงครึ่งพึ่งได้ อาร์ ดับเบิลยู โอ้ ดีมาเรีย เก้าสี่ถึงเก้าแปดก่อนโอเคคัดสรรอะไรดีเด้อลุย จอร์เจียมา จอร์เจีย please โอ้ยูเครน ซี เอ็ม ยูเครน แล้วก็ทีมยูเครนธงชาติยูเครนก็ต้องทีมยูเครนอยู่แล้วสิซินเชนโก้วะ ซินเชนโก้หุบไปเล่น ซี เอ็ม เหรอแพ็กกุลิต Pack of the day come on Holland please อิตาลี ซี ดี เอ็ม ว่าจอร์จินโญ่สามตัวแน่นอนเลยว่ะ และด้านในเป็นโอ้โห แลกเปลี่ยนแบบชามกัด เก้าสี่ถึงเก้าเก้า แพ็ครุดกุลิต ขอให้เป็น Pack of the day ซี เอ็ม please C ฟันไดฟันไดฟันไดเก้าแปดฟันไดเก้าแปดฟันไดเก้าแปดฟัน The last pack ขอให้เป็น pack of the day ปัปเป้ ฟานไดโรนัลโด Come on please แพ็คสุดท้ายงามงามลูก เยมันครับ ซี บี เยอรมัน รูดิเกอร์ไป ฮันเน่ ทาถูทาถูเก้าและนี่ก็คือ ยูโร แพ็คยูโรวันนี้นะครับ